อยู่มาเอาขึ้นรถ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออข่อยก็ว่า
เจโบถามว่าข่อยขับรถจังไดให้มันดับแม่นบ่
เออ
โทษสนเหรอ
<laughs> ก็นี่ดิ
ก็รถสนแต่ว่ามันพังมาว่าน่ะ
ก็รถ พี่
ที่รักสมบัติ
ก็ขับมาพี่ก็จอดไฟแดงคิวแรกปุ๊บ
เออ
นั่งไปนั่งมาตึ๊ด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 เลยบัดนี้
เอา เป็นเพราะเจ้าอยู่คิวแรก
สตาร์ทก็บ่ติด
เฮ็ดจังไดบาดนี้
ตึ๊ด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  เนี่ยนะหมด หูงานโง่ <laughs>
ร้อยนี่
มันอยู่ไฟแดงคิวแรกนะเจ้าขั้นแรกน่ะ
ข่อยสิบอกเจ้า
ก็ต้องโย่ติล่ะ
บาปกรรมมีจริงร้อยผัวไปหาเที่ยวมันเป็นแนวนี้เนาะ
ไปซื้อแนวกินไหมเขากิน
บ่
ซื้อเนื้อเออหมู่ว่านี่
เออ
พวกนี้ถ่ายคลิปท้าข่อยก็ไปซื้อเนื้อกับมดกับตลาด
เออ
ไปฮอดหรือป่ะ เฮ้ยมึงเนี่ยมหนากัน โย่เอาสิ
ไผอยู่บ้านนี้ไอ้มุกบ่ไปผู้เดียวเจ้า
หมดแล้วเนาะโย่เออ
โอ้ยปากบ้าน เพราะแต่มันดีมันลงมาหน้ามันว่ามันอยาก
เพิ่นว่าคิวได้คิวนั่นไปยามใดรถเจ้าเสียยามนั้นเพิ่นว่า
เออ
รถไปรอบนั้นก็ไปใกล้ดมแก๊สเบิด
มันอยู่
<laughs>
ศาสนาแค่ได้อยู่
เพราะแต่มันนี่มันบ่บ้าเนาะ
เจ้ารู้แต่มื้อนี้มันบ่มา
มื้อนี้แกอยากมาจน
แค่แต่งตัว
เฮ็ดบาปเนี่ย
เพื่อนเวลาเป็นหยังโอ้สับปะเหร่อเป็นหยัง
สัปเหร่อบ่พามา ผิดกัน
ผิดกันเรื่อง
แอร์มันเสีย
เออ
ผัวว่า อันสร้างแอร์กำลังตอบแชทมาว่าสิมายามบ่ายมื้อนี้
อ่า
หมดก็ว่าเลื่อนเขาไปเป็นมื้ออื่นมันก็คอมเมนต์แชทไปบอกสร้างว่ามื้ออื่นมันแทนอีมัน มึงสิไปคอมเมนต์มึงสิไปตอบใครหยังกูบอกว่าให้มามื้อนี้ก็มามื้อนี้กูฮ้อนมันว่า
อืม
เออแอร์มันเสียหลายมื้อนะ
อ่า อ่า
มันก็ให้กันโวเวโวเว
มันห้องมันมีแอร์อยู่อีกห้องนึงมันคือบ่มากันอยู่
มันมีแอร์ห้องเดียวเออ
บ่คิดว่ามีสองห้อง
มันว่าเอาก็ให้สร้างมามื้ออื่นสร้างมามื้ออื่นสร้างมัน เขาบ่มาเขาสิมามื้อนี้แบบว่า
เออ
มันนัดสร้างไว้สองเจ้าแหมคันเจ้าได้มาก่อนก็แล้วไปจั่งซี้นะไถมามื้ออื่นซ้ำก็ตำกันตัวนี้อีเพิ่นก็ด่ากันน่ะนะเพิ่นก็ฮ้ายกัน
นี่
มันลูกขมิ้นต้นปี๊บมันว่ะ
ตีบ
โอ้ต้นปี๊บ
รถตี
ไทยโพดต้นปี๊บ
ต้นอีหยังต้นตีบ
ทำไม
ต้นมะเขียบ
ปี๊บ
ฮะ
กระตีบ
บ่เขียบบ่เอิ้นกระติบ
เอาเกียบ
เขียบ
ตีบ
บอกไทยอย่างดีต้นปี๊บมันว่ะ
กับคุณน้ำเจโบนเนี่ย เก็บบักตี
เขมิ้นเขาว่าอะไร
ปักเกียบ
หูจักแต่ หูจักแต่ตีบ่หูจักบักเขียบ
รู้ไหมต้นนี้ต้นอะไรเพื่อนบอกเขาอย่างดีต้นอะไรต้นปี๊บเพื่อนว่า
<laughs> ต้นตีบ
เนี่ยนะ
ฟังฟังฟัง
บอกคอมเมนต์ได้บ่
เกิดจะนั่งใหม่มันบอกอะไรดอก แม่มันเล่า
มีห้าลูกครับผม
เอาผู้นั้นคือผมตรงวะ
เอามันใหญ่เหรอเนาะ
เอาไปตรวจเลือดมึงอ่ะ หูเลย
ไปหยัง
ตรวจดีเอ็นเอมึงเลย
ตอนไปหยัง
คนละแม่
นี่ลูกฝรั่ง
คุณนี่ลูก
เออขาวเลย
ไม่ดีลูกพ่อ
นั่นลูกค้า
เจ้าคือฝรั่ง
มันคือหม่องใด
มันขาว
พ่อม
ดังมันโด่งดี
พันธุ์เขามันเป็นแนวนี่จะเบิ่งผมไอ้นุ่นจะเข้าเด็กหน่อย มันแม่นสีแดงนี่ล่ะพันธุ์มัน
นี่ยังสิสารภาพบ่
บัดนี้ มันเป็นคนเลือดจาง มันก็เลยซี
คอยเบิ่งรูปใน
ขาวคือแม่ไง
Facebook เจ้าแม่เจ้าคือเป็นออเตาะเป็นตาฮักแท้
โอ้ยก็สั่งบอกว่าสิมากสั่งบอก
เออ คือมาไกลแห้งเลย
ในผัวสิ
อู้เหลือใจแห้งเลย
อีหลีเด้
สมัยแกมาแรกๆอ่ะ
สมัยนั้นน่ะ
แกมาบ้านหลังนี้แกผอม
บ่กี่ปีที่ผ่านมาเจ้าคือเป็นออ
ขา
แปด
เตาะ
วสวย
เก้า
ตะเหาะเนาะตาฮักเนาะ
มาก สวยจริง
อืม
กินเลย
นี่
ตอนนี้เหรอ
พร้อมก่อนนุ่นอีกอ่ะ
อืม
มึงบอกดีๆเด้อ
อืม
นวด
มึงบอกดีๆเด้อ
เอา มาแบบผอมเพรียวสวยแบบถ่ายรูป
งั้นนุ่นเขาได้หนีตามกันปะ ไม่
บอก
นี้
ได้แต่ง
พี่โลกขี่ไอซาเล้งอ่ะ
ไปรับ
แต่ก่อนมันแม่ไม่เป็นซาเล้งมันเป็นแค่รถนะ
มันเป็นมีโอ
ทะเลาะกับแม่ลงขี่ซาเล้งไปหายูโบ
มันไม่ใช่ซาเล้งมันเป็นมีโอ
เออไง
อยู่ไส
อยู่โคราช
อยู่โคราชเลยนะ
ว้าย
ก่อนสิเกิดเรื่องนี่บอกข่อยอะฝันก่อน ฝันว่ารถคันนี้บ่เคยเห็นเด้บ่เคยเห็นเพิ่นขับมอเตอร์ไซค์ไปเด้
พุ่น พุ่นน่ะพุ่น
ว่ารถคันนี้มันมาจอด
ฟันฟันแม่นแท้
พอหนูไปแค่นั้นแหละ ออกมาปุ๊บอยู่ไหน อยู่หน้าโรงงานจะโอ้ข่อยว่าข่อยเฮ็ดโอมื้อนี้ ออกมาไม่ต้องทำโอหรอกเอาบอกมาจะเฮ็ดโอฉันกูเป็นหัวหน้ากูก็ต้องเฮ็ดโอ ลูกน้องเฮ็ดโอก็ต้องเฮ็ดโอ บอกหัวหน้าเลยออกโอมาเอาเราเจออยู่ไส เนี่ยอยู่หน้าโรงงานปฏิโถอยู่หน้าโรงงาน
ผู้บ่าวไปหาฮอดรถ
จากนี่ไปน่ะ200 โลน่ะ
เมียน
ขับมอเตอร์ไซค์ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ในใต้เบาะรถเขา
เมียน ขี่มอเตอร์ไซค์มีโอ มียาง
มีถังน้ำมันมีน้ำมันสำรอง
มีน้ำมันขวดนะ
มี
อืม
ใส่ขวด
ยางไว้เปลี่ยน
มีอันแนว
อืม
มีเครื่องมือเปลี่ยนยางพร้อม
งัด งัดยางพร้อมทุกอย่างเลย
อืม
ถ้ารถยางแตกก็คือเปลี่ยนได้เลยถ้ารถน้ำมันหมดก็เติมเลย
คืองัดมองหันเลย
ตื่มพุ่นน่ะ
แกก็ไป
ใจอ่อนยวบเลยมาถอด
บอบ่ได้นอนน้ำกัน
อืม
บ่มีไผหูเด้เด็
ย้ายห้องข่อยย้ายห้อง ห้องนั้นมันจะมีห้องน้ำข่อยอยู่กันให้เพิ่นนอนอยู่ห้องข่อยข่อยก็ไปนอนห้องน้ำ บ่ได้ เพราะว่า ถูกโจมตีทั้งสองทาง ถูกโจมตีขั้นบ่มีนายหันไม่เสร็จ
อืม
แม่เศษ
อืม
กับแม่แต่ผัว
ไม่เมื่อก่อน
บ่ เขาผู้งามมันเขาอันนี้อยู่บ่มาสั่งนกตะกี้ก็สิซ้ำเงาะตัว
เขาก็เลิกคุยนะ
แม่นบ่
เขาเลิกคุยกับเยโบ
ซ้ำเงาะป่าบ่
อืม
แกเลิกคุยกับหนู
เขาไม่คุย
อืม
อืม
เยโบไม่
เป็นหยัง
เขาเลิกคุยกับเยโบแล้วเขาไปเอาอีมาริสา
อีอมาริสา
เออ
แล้วเขาพา
มึงน้องสาวว่ะ
เยโบอ่ะก็มาบ้านหลังนี้ใช่ไหมแกสนิทกับพี่บ้านหลังนี้เนาะ
อืม
ปึ๊บแล้วปีใหม่
แม่ซื้อเพื่อนหลังนี่แม่ซื้อ
แม่ซื้อ ปีใหม่เนาะเยโบก็มาอีมาริสาก็มา พี่มาริสาก็มาเนาะเขาก็พาพี่ผู้หญิงคนนั้นมาบ้านนะ
เออมาให้แม่ดูตัว
เยโบก็มาเขาก็มา เจอกัน
ผู้ใดงามกว่านุ่น
ใครสุด
เอ็งพูดดีๆเด้อ
ฮะ
เอาไม่
แม่นอ่ะ
เอ็งพูดดีๆ
ไม่ยายโบบังคับ
ไม่ แต่
ยายโบ
ไอคนนั้นอะตัวเล็กเหมือนเจ๊จ๋านี่แหละแต่ขี้เหร่ทาเล็บสีดำแบบแล้วก็
เออมันผอม มันสักลาย
รอมากเลย
เออ
พี่นกอะโกหกบอกว่านู่นเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวไปแบบเหมือนคนไปนานอะแล้วก็ไปรับผู้หญิงคนนั้นแหละ
ต้นนั้นจะกิโล ต้นงามๆ50
หนูนะ50 พีคสุดสุดตอนที่นุ่นเห็นอ่ะ50ไม่ถึง50ด้วยซ้ำ49จุด
อืม
49จุดเพราะเอวตอนนั้นเอว25 26เอง บอจ้า แค่นั้นแหละหนูก็
มีปลูกอยู่จ้า
หนูตอนนั้นหนูมาดูหน้าแฟนใหม่เขา แขนแห้งตอนนั้น
ไม่พอนะ
อืม
ไปเขมร
ไปเขมร
ฝั่งนี้ก็ไปไอ้ฝั่งนี้ก็ไปไปจอดรถเทียบกัน
ขับรถคันนี้อีกต่างหาก
เอ้าเขามีกระบะยังนู่นตอนนั้น
อืม
พ่อมีคันเดียว
มีกระบะคันนี้
มีแล้ว
กระบะคันนี้
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนู่น
อันนี้รถพ่อเมื่อก่อน
ขี่มอไซค์
แก
มันคือใจแต่ว่า
รถคันนั้นเป็นชื่อแกไงมอไซค์
เมื่อก่อนมันมีกระบะแค่คันเดียวไง
อ๋อ
กับขนกระบะขนควายของพี่เมฆ ไม่ได้มีรถเยอะอะไรขนาดนี้
เอาขั้นนี้10 กว่าปีตัวนี้
อืม
10 กว่า
สุดแค้นแสนรักซื้อมัน
อืมสุดแค้นแสนรัก
แกออกพร้อมกันกับรถพี่เมฆ
เอาสุดแค้นแสนหักตัว เขาขี่ขั้นนี้ไปกับผู้สาวใหม่เขา
เขาพาผู้สาว เอาเราเจ้าไปรถไหน
คอยก็ไปน้ำอัน
ไปน้ำเขา
แม่ซื้อเพิ่นก็ว่าโบ
เดี๋ยวตบกันวะเดี๋ยวตบกันยัง
ทำใจได้โบอันคอยก็เลยว่าตอนนั้นโอ้ตอนนั้นมันบูมมากเลยเนาะคนต่อคิว
อืม
ต่อคิว
เข้าช่องโจมอ่ะปีใหม่อ่ะรถยังเยอะ
อืม คนหลาย
แล้วหนูก็บอกว่าทำไมเออถ้ามีภาพบาดตาบาดใจโบนี้ได้ไหมจำอันนี้ได้ไหม
อืม
ในใจเราก็บอกว่ามันไม่
ฟังความหลังกัน
เจ๊โบเซ็น
ได้หรอก
อืม
น้ำตาแล้ว
แต่เราก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร
ซึ่ง
ซึ้งความหลัง
หนูเลิกแล้วหนูพอแล้วคือเขาไม่เอาเราเราก็ไม่เอา
สิฟ้าวไปไสนั่งลงก่อนความหลังมันยาว
เออ แล้วซึ้งแล้วไห้ตอนนั้น
บอแม่เนี่ย
ไอ้นุ่นมาเท่าไหร่วะตอนนั้น อยู่ปไหน
ม ปห้าป
โน
ก็สิบ่
สี่
มั่ว
ดำๆจ่อยๆ
เจ้าแต่งงานฉันอยู่ป.6 เออเจ้าแต่งงานฉันอยู่ป.5
เออ
ป.6เนี่ยตอนนั้นเราอยู่สักประมาณป.3 ป.4แกเลิกกับเมียเก่าแกตอนป.1 ป.2 ป.3
ข่อยไปแต่งงานคน
สรุปว่าเขาแย่งเขามากกว่านี้
ข่อยข่อยบ่ได้แย่งไผเขาเลิกกับเมียเก่าเขาแล้วตั้ง2
แล้วก็ดิ
ปีกว่าข่อยจะได้คุยน้ำเขา
อ๋อเรา
อ่ะ
ข่อยบ่ได้แย่ง
เป็นอย่างเขาก็ได้เลิกกับผู้หญิงคนนั้น
อ่ะตอนมาส้นกันนี่แต่งงานยัง
โบ
ยัง
ยัง
พี่นกเคยมีเมียแล้ว
พี่นกล่ะแล้วเคยมีเมียมาแล้วมีลูกมีเมียมาแล้วจังซี่นะ
อ๋อ อืม
อืม
จ้า
กับคนนี้บ่คนเดียวมากเลยบ่
แต่เขาก็โสด
ไม่อีกคน
กวนกันอีก
โสดโดน
ชื่อจ๋า
ชื่อจ๋าเหมือนกัน
ห่วย
อืม
เออ
คนนี้เลย
คนนี้ละ
ตอนนั้นบ่ทันงามซ้ำนี่
คนนี้ล่ะ
เออ บัดนี้มันก็
อืม
เลิกกันไปยังไปโดนแล้วล่ะบัดนี้เขา
อืม
ตั้งแต่
มาคุยกับหนู
ป .2
เอื้อยเราไปเฮ็ดงานอยู่โคราช
อ่ะแล้วผู้ใดมากกว่ากับมาริสาเนี่ยผู้ใดมากกว่า
แกคุยกับพี่โบก่อนมาแล้วก็แกก็ไปคุยกับพี่มาริชาเขา
โอ้แสดงว่าแกควบสองตำแหน่งมาต่อ
ข่อยบ่ฮู้
เอ้ยเห็นแต่แบบนั้นน่ะจะดำนะจะบอกให้
ข่อยบ่ฮู้ว่าเรามี
เย้
แกบอกแกมีซิมเดียว
แต่ไม่เท่าพี่เน
แล้วแกมีอีกซิมหนึ่งโทรมาหาหนู
อื ม สู้เขาได้ไหมเราน่ะ
แกมีสองซิม
เออ
พี่เนทใจสปอร์ตมาก
เออ
ดูว่าเลือดเราแรงขนาดนั้นเราจะไปยอมมันนุ่น
สุดยอดแห้งข่อยสิบอกว่าสุดยอดมากเลยพอแกบอกว่า หนูจะกลับพอดี
มื้อนี้เฮาสิมีเมนูตำบักหุ่งบ่นี่
มีบอกคงซื้อมาแล้ว
เจ้าใส่ข้อยกินหอยนำบ่
เออหนูจะเล่าให้ฟังหนูจำได้ไม่พอนะไอ้วันต่อมาพี่มาริสากลับพาหนูถือเหล้าถือเบียร์ไปนั่งกินอยู่ตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้มันจะมีต้นไม้มีร่มไม้พาหนูถือเหล้าถือเบียร์ไปนั่งกินกับยายโบ
บักหอย ต้นไอ้นั้นน่ะ ต้นอะไรนะ ต้นยังเออนนเคยยัง
ว่าจากวะ
ต้นอัน
ไม่รู้อะตอนนั้นอะ
ต้นหูกระจงนะไหม
เออมันจะมีต้น
อืม
จ้ะ
อยู่ตรงนี้
อ่ะแล้วคนนั้นเขารู้ไหมว่ายายโบเป็นแฟน
อืม
หูมันด่าข่อยพร้อม
อืม
เมียนบอก คอมเมนต์ให้เลี้ยว
ข่อยคุยโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวนะเพื่อนโทรมาว่า
คน อำเภอปราสาทเพราะ
โอ้
สั่น
เขามีแมคโครมี
เขมร
เพิ่นกับ
อะไรนี่แหละมั้ง
อืม
อันนี้มาปุ๊บเพิ่นกับประชุมสายมันก็ขึ้นประชุมสายหน้าจอเราใช่ไหมประชุมสายปุ๊บ อะไรโทรมาทำไมเนี่ยแฟนเขาจะคุยกัน เขาเรียกว่าเอ้าแฟนเขาจะคุยกันเอาฉันก็แฟนที่รักที่รักทุกรูปที่แกเป็นทหารอ่ะอีมาริสาเนี่ยเข้าไปเม้นทุกรูปหนูไปลบเม้นหนูออกทุกรูป
โอ้ย ฉันก็แฟน
หนูไม่อยากจะพูดเลยหนูแบบ
สวัสดีค่ะ
เราจะได้กลับไหมข้าว
เฒ่าแก่
สุดยอด
แน่เด้อ
เอารถเขาเขามาเอารถเขา
เอามาซ้ำนี่
ไม่หรอกแกพยายามขับรถให้ผ่านแล้วแกก็จะไปซื้อที่สิ
พุ่นน่ะ
แล้ว แม่แกก็ วันนั้นก็คุยอะไรเสร็จสับเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็จะกลับบ้านหนูจะกลับไปโคราชไปทำงานคืน หนูก็จะกลับไปปุ๊บแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ละมาดักหนูที่บขส เที่ยวสุดท้ายรถขั้นสุดท้ายของจิรถจิขึ้นสุรินทร์ใช่ไหมนครราชสีมาใช่
อืม
เที่ยวสุดท้าย เพิ่นบอกว่ากลับมาคืนดีกันได้ไหมอู้ตอนนั้นหนูพี่หนูซื้อที่นอนเตียงตู้เย็นโทรทัศน์คือหนูเสียเอาปัวโคราชเข้าใจเข้ามาตอนนั้น
เดี๋ยวบัวคน
เสียเอาปัวโคราชบอก ซื้ออยู่หันนะพี่ดอง
เอาพา มาแล้วแม่ไม่ปลื้มไงแม่บอกว่าไม่รอ
แม่มันไม่ชอบหนูเป็นคนอีสานนี่สินะหนูเป็น
หนูก็ไม่ถูกโฉลก
งานนี่บ่นี่
คน ย่านี่มันบอกว่าบ้านข่อยมันไกล
บ่มักยายโบบ่
บ่มักไหนที่สุด
บอแมนที่แรกอันเราว่าอัน บอมาถ้าแม่พี่ไม่ชอบพี่ก็ไปหาคนใหม่คุยคนใหม่แต่เขาบบอกเขาว่าเขาไปคุยกับผู้ใหม่สินะ
อืม
เฮาก็น้อยใจที่แบบประชุมสายให้มันด่าแม่ไอ้บัดภาษาเขมรข่อยฟังบ่รู้เรื่องแม่
อืม
ข่อยก็ด่ามันรอบแรกรอบสองข่อยบอก ข่อยว่าให้ขอคุยนะคุยนำแม่หญิงคนนี้ข่อยก็เลยว่าสิ ข่อยก็เลยว่าคำนึงไปถ้าวันใดวันหนึ่งมึงสองคนไม่ได้แต่งงานกันกูก็ยังมีสิทธิ์คบผู้ชายคนนี้อยู่ถ้าวันไหนมึงแต่งงานกันปุ๊บกูจะเลิกข่อยว่าสิแหละ
อืม
อืม
กูจะรอดูว่ามึงสองคนจะแต่งงานจริงไหมว่าสัตว์พอเขาว่าสิแต่งงานข่อยปุ๊บตกลงกูเอา
อืม
กูก็เอาสู้เท่าไหร่80,000กูก็เอาอุ้ยสุดแขนอีหลีเด้อแขนแห้งแขนที่เฮ็ดแบบ
เอาไปสู่ขอไปกลางสงกรานต์เลยเขาเล่นสงกรานต์กันอะไปสู่ขอ
อืม
สุดยอดเลยข่อยนี่ข่อยบอกเลยว่าข่อยบ่ได้ฮักเจ้าเด้อข่อยแค้น
อย่างเดียว
โอเคไม่ทำ
อืม ซุมื้อนี้เด้
คือบ่ซื้ออี
ข่อยถือของเขาแล้ว
อีน้องล้างแค้น
น้องแคน
ข่อยถือของเขาแล้ว
อืม
แค้น
มีเกมบ่มีเกมบ่แต่งมาแล้ว มีบอกแบกบ่
บัว
เคยจับได้บ่
ไปอยู่นครปฐมน้ำกัน
บ่รู้
เดือนหนึ่ง ทุกอย่างในโน้ตนั่นน่ะโน้ตนั่นมันสิเป็นโน้ตของทหาร รักเธอมากนะมาริสายังจนโอ้ กูฉีกหมดหนูตั้งฉีกทุกอันขยำขยำไหนมึงบอกว่ามึงเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วไหนมึงบอกทุกอันทุกหน้าเลยเปิดไปไหน
มาริสา
ทุกหน้าเลย
เจ้าคือบ่ให้สาวเจ้าซื้อมาริสาเลย
เออ
บัว
น้องมาริสา
ว่าย่านคอยตีมันตาย
แต่เงี้ยซื้อดีแล้วแคน
เออ
แขนแขน
FC เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ
แขนแห้ง
เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายเด้อ FC เด้อ
นั่นนั่น